เห็นละ ไม่ได้จับสเปซนานด้วยนะฮะ สวยครับ เกมนี้เราจะที่หนึ่งทุกคน อ๋อ มา มาขโมยของเฉยเลย เกินไปหรือเปล่าคนดู ผมโดนขโมยของครับ ขอบคุณดาวสิบดวงครับ ดีครับพี่ชาย ครับผม สวัสดีครับ คนฟาร์มไปแล้วนะ ข้ามเลย ลงไหมครับรอบชิง ไม่มีตัวนั่นน่ะ ใครจะรีบเปิดไปไหนล่ะ เออ ไปยืนเปิดได้ไง รีบไปไหนมุมก็ไม่ดี เฮ้ย หลบไปดิ โอ้โห โอ้โห เกะกะ damage ดิมบูเลยคอนโด ผมต้องขึ้นไปเอาตัวเนี้ย กระโดดตามเพื่อนมันเข้าไปนะครับ โอ้โห แม่งยังจะหนีไปได้นะฮะ อะไรวะเนี่ย อืม เรียบร้อยครับคอนโด สวย very good ตึงเกินนะครับ มีไก่ตายอีกแล้วครับคอนโด ช่ำ ไก่ตายอีกแล้วนะครับผม อ้าวศพเขาคานไปไหนแล้วอ่ะ อ๋อ คานมาตรงนี้นะ สวย ใจในการเล่นนะ แอบเอาที่หนึ่งก่อนละกันนะครับ ชิบหายคนนี่ว่ะ ไม่มีตัวประชิด เฮ้ย เฮ้ย ได้ไงอ่ะ คนดูขอแอคหน่อยครับ เพื่อเรียกกำลังใจตัวเองนะครับผม ทำไมช็อตนี้มันเวอร์เกินอ่ะเป้า เฮ้ย ช็อตเวอร์เวอร์ก็มานะดิโบ เกิน ผีเข้าผีออกครับเด็กคนเนี้ย ผมจะบอกให้นะฮะ ดิมบูผีเข้าผีออกนะฮะ กะจะมาก็มา ไม่มาก็ไม่มานะฮะ ไม่รู้จะมาวันไหนด้วยนะ ตึงเกิน ไอ้วอลเก็บไม่ได้แล้ว ยี่สิบสาม ลูกนะฮะ ดับเบิลยู โอ ดับเบิลยู เลยนะฮะคนดู ว้าว <laughs> สวย สวยพี่สวยนะครับผม เดี๋ยวผมต้องตัดเล็บอ่ะทุกคน เล็บยาวนะฮะ ไม่ค่อยมีเวลาดูพี่ stream เลย แต่จะติดตามพี่ไปเรื่อยๆค่ะ ครับผม ขอบคุณดาวด้วยนะครับ ขอบคุณนะ ซ้ำเลยนะ วงแบบนี้เล่นบ้านเขียวได้เลย อย่านั่งแอบในบ้านนี้ได้เลยนะครับ ตึงเวอร์นะฮะคนดู เนี่ยบ้านนี้เราแอบได้สบายเลยนะครับ วงมาแถวนี้อยู่แล้ว จากที่ผมคำนวณนะ เหลี่ยมเนี้ยเป็นเหลี่ยมที่แอบได้นะครับ เดี๋ยวขอแอบเอาที่หนึ่งก่อน เรียกกำลังใจที่แปดเกมลบรัวๆนะ สวยครับผม ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อ่าวงมาตรงนี้ด้วย ถือว่ายังอยู่ในวง วงจบ วงจะดีดขึ้นมาจบข้างบนนะ ไม่น่าลงข้างล่างนะครับ วง ขอเพชรหน่อย โอ้ ขอเพชรหน่อยอะครับ ตึงเกินนะครับ น่าจะโดนผม ต้องมีตัวมาอยู่แล้วทุกคน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผม เมื่อกี้นี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ภาพลวงตาครับ เมื่อกี้นี้นะคนดูขึ้นมาหาเลยอ่ะ ผมใจถึงพึ่งได้ โอ้เลือดเหลือสามครับคนดู เลือดเหลือสามเวอร์นะฮะ ถ้ามันมันยิงแรงจังวะปืนลูดเดี๋ยวนี้ ต้องไปลองเล่นแล้วแหละ ปืนลูดเดี๋ยวนี้ยิงแรงมากเลยนะฮะ มีตัวอยู่เนินนะ ผมเห็นละ น่าจะสองตัวนะ ผมเคลียร์ได้อยู่ ต้องเคลียร์ข้างบนนะครับ แล้วก็ต้องไปเคลียร์ขวาต่อด้วย เดี๋ยวเอาฝั่งนี้ก่อนละกัน เห็นอยู่ตัวหนึ่ง มันยิงแรงเกินนะครับ เอาวะ โดนโถมครับโดนโถม ตึงคนโหบ้านไม้แม่งมีตัวยิก เอาชิบหายแล้วสองทาง เล่นไงวะเนี่ยคิดไม่ออกเลยครับ เอาวิ่งออกมา จากไม่โดนกลายเป็นโดนนะฮะ โคตรตึงทุกคน อุ้ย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 เล่นแรงเล่นแรง มันต้องดันโถมว่ะเฮ้ย ไม่มีทางจะเลือกแล้วคนดู มีคนอยู่บ้านไม้ด้วยนะฮะ แค่นั้นแหละไม่มีอะไรยากเลยดิโบ มาดิมาดิดิบูกลับมาแล้วเว้ย มาดิมาดิมาดิ ยูฮู
พี่น่าจะได้คลิปแล้วแหละ
วู้ฮู้ มาดิครับมาดิครับก็ไม่ตึงเท่าไหร่ครับ จากที่ไม่ได้เล่นเจ็ดเกมนะฮะคนดูอ้าว
พี่น่าจะได้คลิปแหละ
โหวงแม่งจบข้างล่างด้วยทุกคน ให้เม็ดเดียวนะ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  วงแม่งจบทางไหนวะเนี่ย แต่เขาต้องวิ่งก่อนนะทุกคน แต่เหลี่ยมยิงผมมันเล่นยากว่ะ วงน่าเกลียดนะ ต้องนั่งแล้วยิงนะทุกคน สวยฮะ มาดิครับมาดิครับก็ไม่เท่าไหร่นะครับคนดู ช้ำเลยฮะ
ความ
<laughs>
ค่ะ
ในที่สุดก็ได้ที่หนึ่งแล้วฮะคนดู คือแบบคืออันนี้แหละฟอร์มใช่เลยครับคนดูนะฮะช่ำ ช่ำเลยครับช่ำเลยนะครับผม ฟอร์มแบบนี้แหละที่ทุกคนต้องการนะครับ ทีมบูคนเดิมกลับมาแล้วครับผม พี่ยิงหนูแตกที่หัวเรืออ๋อขอโทษครับ ชิวครับผมก็สวัสดีคนดูทุกคนนะครับสวัสดีนะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ พอกลับมาเล่นสองนิ้วแล้วแม่งได้เล่นเลยว่ะ เล่นสามนิ้วมันไม่ใช่ว่ะดรีมบู๊มันต้องสองนิ้วเท่านั้นนะฮะคนดู